ตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับ เออหกเมนูเนอะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ทีเด็ดก่อนไหมเมนูนี้ก็เป็นอันนี้กะเพราเนื้อโคขุนสับนะครับ นี่กับไข่ดาวนี้ไข่ขาวกรอบๆฟูๆลอง สามโลห้าสิบหกโลร้อยครับ
ไข่ดาวไม่ใช่
แล้วก็ความเผ็ด อันนี้หกจานที่ผมสั่งมานะครับ ความเผ็ดจะอยู่ที่ระดับเผ็ดน้อยนะครับผม มีเผ็ดน้อยเผ็ดปกติเนาะ
ร้อยห้าสิบครับผมไม่ใช่
แล้วก็มีแบบว่าเผ็ดพ่นไฟ
อ่าฮะ
อือหืออร่อยรสชาติก็เค็มหวานนะครับผม ไข่ดาวแบบนี้ความพิเศษ อือหือนี่ครับใส่เนื้อไปนิดนึงคลุกเคล้าไปแบบนี้ แบบนี้ เฮ้ยอันนี้อร่อยจริงมันเป็นกะเพราเนื้อที่อร่อยมากอืมชอบนะ
ไม่ผิดหวัง
นี่แค่เมนูแรกนะแบบว่าลุงหวังไม่ผิดหวัง อืมอร่อยเนื้อเขาหอมนุ่มครับ หมดแล้วครับหนึ่งจานกินเมนูไหนต่อดี เนื้อตุ๋นหน่อยนะ อันนี้เนื้อตุ๋นเนาะเอาเลยเอาเลย หมูแซ่บว่ะเผ็ดน้อยมันกำลังดีแล้วโอเคเลยโอ้โหทุกคนครับเนื้อตุ๋นผัดมาแบบแห้งๆเนาะเนื้อชิ้นเป้งๆนะครับเนื้อแบบนี้เลยหอมแบบฉุนหอมกะเพราชัดเจนหอมพวกพริกแห้งของเขาอะ เนื้อตุ๋นดีมาก
อ่า
นุ่มๆเลยครับผม
ไข่ดาวไข่ขาวนึกว่าไข่เจียว
คือเอาตรงยอมรับเลยที่ผมมาร้านกะเพราลุงหวังวันนี้ไม่ใช่เพราะเมนูกะเพรานะเพราะผมอยากกินไข่ดาวเขา
มันเป็นระดับแชมป์ แต่อยากไปกินไข่ดาว
เออจริงเอ้ยคือไข่ดาวนี่มันหากินยากไง
อ่า
มันไม่ค่อยมีนะครับ
อ่า
หายากนะ
ใช่ใช่
อื
อืมเสียง
อหือ อันนี้อร่อย เนื้อตุ๋นใส่บนไข่ดาว แบบนี้กับข้าวสวยร้อนๆ สุดมากจริงๆกินไปแค่สองจานนะเอางี้แล้วกันร้านดีแห่งปีสองพันยี่สิบห้าผมให้เลย ผมให้เลย
ไวมาก
ผมให้เลยแค่สองจานกินเท่านี้ผมรู้แล้ว
อืมที่พูดนี่คืออยากได้
แล้วที่ร้านผมดูบนกำแพงนะก็จะมีรางวัลนะเดอะสปูนจากช้างอะไรอย่างเงี้ยไอออนเชฟมีนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มีเปิดพิสดารแล้วอีกอันหนึ่งจะเป็นปัญญาห้าดาวก็คือสี่รางวัลแบบจุกๆ
อ่า
สุดมากน็อตอันนี้จริง
ผมก็สี่แชมป์เนี่ย อ่า
โอ้โหเนื้อจริง กะเพราเนื้อตุ๋นแปดสิบห้าบาทครับ ต่อไปกะเพราเอ็นเนื้ออันนี้มาแบบฉ่ำๆเลยครับโอ้โหเอ็นเนื้อเอ็นแก้ว